จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์ สัมผัสบรรยากาศงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว และงานกาชาดประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคมนี้ ณ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแคว และลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี พบกับไฮไลท์สุดยิ่งใหญ่ การแสดงแสงสีเสียง และระเบิดเหนือสายน้ำ บอกเล่าเรื่องราวสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมแต่งกายย้อนยุคจากหลากหลายเชื้อชาติที่เกี่ยวข้องกับสงคราม ช็อปสนุกเพลิดเพลินกับสินค้าหลากหลาย จากร้านค้าตลาดไทยและนานาชาติ พร้อมออกร้านการกุศล และร่วมลุ้นรางวัลใหญ่กับมัจฉากาชาดและสลากกาชาดการกุศล เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี พลาดไม่ได้กับการประกวดเทพีสันติภาพ และคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปินดัง ไม่ว่าจะเป็นไททศมิตร ค็อกเทล บิ๊กแอด คาราบาว และอีกมากมาย ตลอด 11 วันเต็ม 28 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคมนี้ เจอกันที่งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี แล้วคุณล่ะ พร้อมจะย้อนเวลาสู่ประวัติศาสตร์ไปกับเราแล้วหรือยัง มานะจ๊ะ กาญจนบุรี